ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับประจำคืนวันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม จะมีคู่ไหนลงเตะกันบ้าง และผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร พร้อมไปอัปเดตตารางคะแนน ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับ ซึ่งก็เดินทางมาถึงนัดที่ สามสิบหก ของฤดูกาลแล้ว ค่ำคืนที่ผ่านมาครับก็มีลงฟาดแข่งกันไป ห้า คู่ เริ่มที่คู่แรกครับจ่าฝูงอาร์เซนอลเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมถล่มเอาชนะบอร์นมัธไป สาม ประตูต่อศูนย์ เบอร์ลี่ครับแพ้คาบ้านให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อ สี่ เบรนท์ฟอร์ดครับเปิดบ้านเสมอกับฟูแล่มไปแบบไร้สกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับแพ้คาบ้านให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม และเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดเอติฮัดสเตเดียมถล่มเอาชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์ไป ห้า ประตูต่อ หนึ่ง หลังจากจบการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเรามาสรุปตารางคะแนนกันเลยดีกว่าครับจ่าฝูงก็ยังคงเป็นอาร์เซนอลโดยแข่งไป สามสิบหก นัดมี แปดสิบสาม คะแนน ตามมาติดๆที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแข่งน้อยกว่าอาร์เซนอลหนึ่งนัด มี แปดสิบสอง คะแนน อันดับ สาม เป็นลิเวอร์พูลแข่ง สามสิบห้า นัดมี เจ็ดสิบห้า คะแนน อันดับ สี่ เป็นแอสตันวิลล่าครับแข่งไป สามสิบห้า นัดมี หกสิบเจ็ด คะแนน ส่วนในโซนตกชั้น สาม อันดับสุดท้ายครับ อันดับที่ สิบแปด ลูตันทาวน์แข่งไป สามสิบหก นัดมี ยี่สิบหก คะแนน อันดับที่ สิบเก้า เบอร์ลี่ครับแข่งไป สามสิบหก นัดมี ยี่สิบสี่ คะแนน และอันดับที่ ยี่สิบ ครับเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดโดยแข่งไป สามสิบหก นัดมี สิบหก คะแนน ตกชั้นอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ส่วนโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่จะลงฟาดแข่งกันในค่ำคืนนี้ครับ โดยจะลงเตะกัน สาม คู่ สาม สนาม เริ่มที่เวลา ยี่สิบ นาฬิกาครับ ไบรตันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่า คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football เอช ดี สาม ในเวลาเดียวกันครับ สิงโตน้ำมันครามเชลซีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ด คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football เอช ดี หนึ่ง และคู่ดึกปิดท้ายครับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาที ลิเวอร์พูลครับจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football เอช ดี หนึ่ง